สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการตอบคำถามวิทยาศาสตร์จะเอาคนความสามารถในการด้านตอบคำถามเนี่ยวันนี้คุณพร้อมที่จะเพิ่มความเปียกเย็นชื่นฉ่ำในหน้าร้อนหรือยังครับ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะครับทุกคนพืชสร้างอาหารโดยกระบวนการใดคนต่อไปนะครับเป็นน้ำเรียกกระบวนการใด
สองค่ะ
ข้อที่สองนะครับ ไฟฟ้านะครับ ถูกต้องครับที่ ที่ ถูกต้องครับ คุณที่รัฐได้จับตัวยากขึ้นมาแล้วสิ <gasps> ข้อนี้เป็นข้อยากมาก ว้าย คุณที่รัฐได้จับตัวยากขึ้นมาแล้วสิ <gasps> ข้อนี้เป็นข้อยากมากเพราะว่ายากอย่างละสิบข้อ เป็นทั้งหมดยี่สิบข้อ โอ้ข้อนี้ยากนะครับข้อสิบเอ็ดนะฮะ ต้องตอบให้ถูกนะครับ ข้อสิบเอ็ดนั้นตอบว่าถามว่าที่อุณหภูมิศูนย์เคลวิน โมเลกุลจะจุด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  ทบทวนอีกรอบนะครับ ที่อุณหภูมิศูนย์เคลวิน โมเลกุลจะจุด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  ข้อที่หนึ่ง ระเบิด ข้อที่สองหยุดนิ่ง ตอบข้อ
สองค่ะ
ข้อที่สองนะครับที่อุณหภูมิศูนย์เคลวินมีโมเลกุล หยุดนิ่งที่ธีรัตน์บอกนะครับข้อที่สองหยุดนิ่งนะฮะ เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ อืม ข้อที่สิบสองครับ การหักเหของแสงเกิดเมื่อใด ข้อที่หนึ่งครับ แสงเปลี่ยนทิศเพราะตัวกลางต่างกัน ข้อที่สอง แสงผ่านศูนย์ยากาศ ตอบข้อหนึ่งหรือสองครับ
หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับ แสงเปลี่ยนทิศเพราะตัวกลางต่างกัน เป็นคำตอบที่ ที่ผิดหรือจะถูกดี เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ อืมแต่ว่าคุณแอบดูข้อสอบผมแน่
ไม่ได้แอบดู
อ่าไม่ใช่แอบดูนะฮะ
เดาเดา
โอเค ข้อที่สิบสามเลยนะคราวนี้แหละคุณเดาไม่ได้แล้วแหละ ข้อใดกล่าวถึง อาร์ เอ็น เอ ได้ถูกต้อง เคยได้ยินไหมครับ ข้อใดกล่าวถึง อาร์ เอ็น เอ ได้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง เป็นสายเดี่ยวและมีเบสยูราซิลขออภัยครับเบสยูราซิล ข้อที่สองพบในนิวเคลียสเท่านั้นตอบข้อ
หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นสายเดี่ยวและมีเบสยูราซิล เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับโอ้โหข้อนี้ยากนะแต่ตอบถูก โอ้ยเดา ข้อที่สิบสี่เลยนะฮะคุณพันธิตาเขาจะเหงาแล้วนะฮะ ปฏิกิริยานิวเคลียสฟังชันเกิดขึ้นที่ใดในธรรมชาติ ข้อที่หนึ่งครับ หินอุกกาบาต ข้อที่สองครับ ดวงอาทิตย์ ตอบข้อไหนครับ
ดวงอาทิตย์ค่ะ
ดวงอาทิตย์นะครับตอบข้อดวงอาทิตย์นะครับเพราะว่าปฏิกิริยานิวเคลียสฟังชันเกิดจากดวงอาทิตย์ที่ที่รัฐพูดมานะครับ เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องอีกแล้วครับ ไม่น่าเชื่อ ยากนะ แต่คำง่ายๆนั้นคำถามง่ายๆที่รัฐตอบผิดแต่คำถามยากๆนั้นที่รัฐตอบถูกนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ไปข้อที่สิบห้าเลยไหมครับ
ไปเลยค่ะ
ข้อนี้ยากแน่ ทำไม เหล็กดูดติดกับแม่เหล็กได้ ทบทวนอีกรอบหนึ่งครับ ทำไม เหล็กดูดติดกับแม่เหล็ก ได้เคยเล่นแบบ แม่เหล็กไหมฮะ
เคยเล่นค่ะ
มันดูดกับเหล็กไหมครับ
ดู
อ่ามันดูดเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งครับเพราะเป็นวัสดุแม่เหล็ก ข้อที่สองครับ เพราะเป็นโลหะหนักตอบ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะเป็นวัสดุแม่เหล็ก เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าตอบถูกอีกแล้วนะครับ อ่า ไปข้อที่สิบหกเลยนะฮะ เสียงเดินทางช้ากว่าแสงเพราะอะไร ทบทวนอีกรอบนึงนะครับ เสียงเดินทาง ช้ากว่าแสงเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งครับ แสงมีความเร็วสูงกว่า ข้อที่สองนะครับ แสงมีมวลมากกว่าตอบข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งนะครับแสงมีความเร็วสูงกว่าเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
พอตอบจริงนะ
อ่ะจริง
อ้าวไม่รู้นะฮะอันนี้หนักๆเลยนะครับ <laughs> อ้าวเป็นคำตอบที่ รู้ได้ไง <laughs> เป็นคำตอบที่ ที่ พักช่วงหน้าสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาฮะ ที่รักครับชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเกลค่ะ
ผมเห็นว่าประวัติเขาความเป็นมานี่ ดีนะฮะ เกียรตินิยมการสอบเนี่ยดีด้วยคนยังไม่ทราบกัน เป็นคลิปนี้วิดีโออยู่ในช่องนี้ครับ ฝากผลงานของ The Frank ที วี ด้วยครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย ถ่ายทำเสร็จแล้วปั๊บลงช่องทันทีครับ โอเคครับกลับมาจากพักช่วงหน้าอีกแล้วนะครับเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ โอ้ my god ผมจะรู้เลย ตัวเริ่มแห้งแล้วนะ ยังไม่โดนน้ำเลย ตัวเริ่มแห้งแล้วนะครับ โอ้ยข้อนี้ยากแน่แน่ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ความดันอากาศเปลี่ยนอย่างไรเมื่ออยู่ที่สูงทบทวนอีกรอบนึงนะครับ ความดันอากาศเปลี่ยนอย่างไรเมื่ออยู่ที่สูง ข้อที่หนึ่งเพิ่มขึ้น ข้อที่สองลดลง ตอบสิ ตอบข้อ
เพิ่มขึ้นค่ะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ๋อเปลี่ยนเนาะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่รู้แล้วนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ่ะพนิตาเตรียมพร้อมเลย
อ้าว
ความดันอากาศนะฮะเปลี่ยนอย่างไรเมื่ออยู่ที่สูงเปลี่ยนดีไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ทำไมอ่ะตัวมันก็หายเปียกไปแล้วอ่ะ
ไม่อยากเปลี่ยน
โอเคทุนที่รัฐตอบว่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ ขอต้อนรับคุณพนิตาอีกเช่นเคยนะครับ ตานี้เป็นข้อที่เท่าไหร่แล้วนะครับเป็นข้อที่สิบแปดแล้วเหลืออีกสองข้อโอ้ my god คุณพนิตานั้น คะแนนน้อยกว่าคุณที่รัฐแล้วนะเนี่ยตกอันดับแล้วนะเพราะว่าคนคะแนนน้อยจะมีบทลงโทษที่หลังนะ แล้วคนที่โดนคะแนนเยอะเนี่ยอาจจะมีบทลงโทษหรือเปล่า <laughs> โอเคไปข้อที่สิบแปดกันเลยนะครับพร้อมไหมครับ ดูกล้องไว้นะฮะอ่ะพูดดังๆนะครับ ดวงจันทร์ไม่มีอากาศเพราะอะไร ขอทบทวนอีกรอบนะครับดวงจันทร์ไม่มีอากาศเพราะอะไรข้อที่หนึ่ง แรงโน้มถ่วง ต่ำเกินไป ข้อที่สองไม่มีสนามแม่เหล็กครับตอบ
ไม่มีสนามแม่เหล็ก
นานไง ไม่มีสนามแม่เหล็กนะครับอ่ะ เป็นคำตอบที่ คุณที่รับพร้อมนะฮะเป็นคำตอบที่คุณพันธิตารับมือไว้นะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกหรือผิด เป็นคำตอบที่ผิด โอ้ my god โอ้โหโดนเข้าเข้าแล้วไงตายครับ คุณพันธิตามาถึงนี่โชคร้ายเลยครับดวงตกครับช่วงนี้ต้องไปทำบุญนะครับ อี พี หน้าอาจจะน่ากลัวกว่านี้นะเนี่ย ข้อที่สิบเก้า อิเล็กตรอนในอะตอมมีประจุอะไรบ้าง เอาแล้วเริ่มยากแล้วนะฮะ คุณรู้จักอิเล็กตรอนไหม ประจุมีกี่ประจุรู้ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
คุณรู้จักขั้วแม่เหล็กไหม
ไม่รู้จักค่ะ
อืมไม่รู้จักนะฮะอิเล็กตรอนในอะตอมนะฮะมีประจุอะไรบ้างข้อที่หนึ่งประจุบวก ข้อที่สองประจุลบ ตอบ
ประจุบวกค่ะ
ประจุบวกนะครับเป็นคำตอบที่ ที่ ผิด ไปคนต่อไปครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังครับพูดดังๆนะครับอืม ไปข้อที่ยี่สิบกันเลยนะฮะ ข้อที่ยี่สิบ จันลาผู้ชมยังฮะ
ลากันแล้วค่ะ
โอเค วันนี้ครับไปนี่นะฮะอ่ะ มากลับมากับ ข้อที่ยี่สิบกันเลยนะข้อที่ยี่สิบนะครับ สารละลายที่มี พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดคือสารประเภทใด ทบทวนอีกรอบนะครับ สารละลายที่มี พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดคือสารประเภทใด ข้อที่หนึ่งเบส ข้อที่สองกรด ตอบข้อ
สองกรดค่ะ
โอ้โห ตอบข้อที่สองนะครับกรดนะครับ เป็นคำตอบที่ จะผิดหรือจะถูกอ่าเป็นคำตอบที่ จะถูกหรือจะผิด เป็นคำตอบที่ ที่แน่ใจไหม เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะอ๋อไม่รู้ว่าโดนเฉลยมาหรือเปล่านะ จะถูกขึ้นมานะครับ อ่าวันนี้พานิตาครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็สนุกค่ะ
รู้สึกสนุก
แล้วก็เปียกค่ะ
อ่ารู้สึกเปียกเพราะว่ามันเป็นรายการวิทยาศาสตร์เผชิญความเปียกนั่นเองครับคุณพนิตาน่าจะเป็น คนใหม่ๆเลยไหมที่เข้ารายการนี้อ่ะ ใช่ไหมที่ออกรายการนี้ เพราะว่าไม่เห็นหน้ามาหลายรายการแล้วนะ
คนเก่าเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอืมไม่ค่อยว่าง
เป็น อ๋อไม่ค่อยว่างแต่ว่าไม่ได้มาอยู่ใน รายการวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอผมไม่เคยเห็นนะใครเคยเห็นบ้างฮะ
ค่ะ
อ่าโอเคคุณพนิตาเขาก็ได้รับชมคำถามต่างๆไปรู้สึกได้เรียนรู้ไหม รู้สึกอย่างไรบ้างฮะจะถอนหายใจแบบนั้นสิ
ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุก
อ่า
แล้วก็เปียก
เอาเปียกมันเรื่องปกตินะ
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติสำหรับรายการวิทยาศาสตร์นี้นะฮะ อ่ะคุณพนิตาครับจะจบรายการแล้วฝากผลงานหน่อยครับมีผลงานอะไร น่าติดตามบ้างครับช่องอะไรครับเชิญหน่อยครับ
ฝากช่อง TikTok หน่อยนะคะ ช่องไอเนยดีวะ ค่ะ
สะกดยังไงฮะ
ไอเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็ อืมเนยเป็นภาษาอังกฤษ N O E Y
อ่า
ค่ะ แล้วก็ ดิวะ
อ่าอย่าลืมไปกด Subscribe กด Follow ให้กับคุณพันธิตาด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานของช่องเราหน่อยครับ
ช่อง The Frank ที วี ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
อ้าวที่รู้มันต้องมีแต่ผมฝากนะผมฝากจนเบื่อแล้วอยากจะให้คนอื่นพูดบ้างนะฮะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดเอาไว้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปของเราที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณธิดารัตน์ไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> คุณธิดารัตน์ไปไหนครับเนี่ย
ดิธิดารัตน์ไปน้ำตกค่ะ
เอาไปน้ำตกไปเล่นน้ำตกเปียกอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนเราวันนี้ครับเปียกกับรายการวิทยาศาสตร์เผชิญความเปียกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพนิตาครับสวัสดีครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ